สวัสดีครับวันนี้นะครับผมนะครับสุพจน์คนน่ารักอีซูซุเสนียนต์นครสวรรค์ตาคีนะครับที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์นะครับหลายคนนะครับถามมาบ่อยมากเลยนะครับว่าในส่วนของรถยนต์อีซูซุนั้นดีอย่างไรนะครับบอกได้เลยนะครับว่ารถยนต์อีซูซุนะครับเป็นเจ้าที่ดังมาตั้งนานแล้วนะในส่วนของยี่ห้ออีซูซุของเรานั่นเองนะครับในส่วนของรถยนต์อีซูซุนะครับรถคุณภาพนะครับประหยัดน้ำมันนะครับในส่วนของอัตราเร่งดีนะครับตอบสนองวัยรุ่นชอบเลยนะตอนนี้นะครับ ในส่วนของวันนี้นะครับผมนะครับจะมาแนะนำในส่วนของนะครับตัวตนของผมนั่นเองนะนี่นะครับตัวตนเป็นๆแบบนี้นะครับสวัสดีครับผมสุพจน์นะครับสุพจน์ศรีกาญจนทรัพย์นะครับชื่อเล่นชื่อแจ้นะครับแต่ว่าในนามนะครับ Facebook หรือโซเชียลนะครับจะเป็นในส่วนของสุพจน์คนน่ารักนะครับและหลายคนนะครับได้ยินชื่อนี้นะครับกันมายาวนานแล้วนะครับในส่วนนี้นะครับปัจจุบันนะครับผมประกอบนะครับอาชีพในส่วนของด้านบริการการขายรถยนต์อีซูซุฝ่ายขายนั่นเองนะครับตำแหน่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายนะครับให้บริการลูกค้าในส่วนของลูกค้าที่ต้องการจะซื้อรถนะครับหรือว่าอยากจะได้รถไว้ใช้งานนะครับในส่วนนี้นะครับทางด้านการบริการของเรานะครับบริษัทตั้งอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์อำเภอตาคีนั่นเองนะครับผมจะประจำอยู่ที่นี่นะครับที่อำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์นะครับตอนนี้นะครับดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาการขายนะครับระยะเวลา4 ปีนะครับ4 ปีถือว่ายังเป็นน้องใหม่นะครับในวงการของรถยนต์อีซูซุนั่นเอง ก่อนหน้านี้นะครับทุกคนอยากรู้นะครับว่าผมทำอาชีพอะไรมานะครับในส่วนของก่อนหน้านี้ที่จะมาอยู่อีซูซุได้4 ปีนะครับผมก็ยังคงขายรถยนต์เหมือนกันนะครับแต่เป็นค่ายอื่นนะครับอยู่ค่ายอื่นมาเป็นระยะเวลา12 ปี 12 ปีคร่ำหวอดอยู่ในวงการรถยนต์ป้ายแดง 12 ปีนะครับดำรงตำแหน่งในส่วนของผู้จัดการฝ่ายขายหลายคนถามว่าอยู่ผู้จัดการฝ่ายขายแล้วทำไมลงมาในส่วนของเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของรถยนต์อีซูซุทุกคนอยากรู้เดี๋ยวผมจะบอกนะครับ ในระยะเวลา 12 ปีนะครับก่อนที่จะมาอยู่ค่ายรถยนต์อีซูซุผมก็ได้อยู่ค่ายรถยนต์หนึ่งนะครับเป็นป้ายแดงเหมือนกันดำรงตำแหน่งในส่วนของผู้จัดการฝ่ายขายเป็นระยะเวลา 12 ปีด้วยกันนะครับคร่ำหวอดอยู่ในวงการนี้นะครับบอกได้เลยนะครับว่าใครที่อยากได้รถยนต์นะครับในส่วนของเรื่องการอนุมัติสินเชื่อนะครับการขอสินเชื่อต่างๆนะอนุมัติเคสต่างๆนะผมนะครับสามารถแนะนำให้กับเพื่อนๆที่อยากได้รถนะครับป้ายแดงไว้ใช้งานบอกได้เลยตอบโจทย์ทุกคนได้แน่นอนนะครับทำไมถึงออกจากในส่วนของตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายขายนะครับ เนื่องด้วยนะครับ คำบอกอยู่ในวงการมา 12 ปีนะครับติดช่วงโควิดนะครับช่วงโควิดนี้นะครับก็ในส่วนของการขายรถยนต์ทุกคนขายค่อนข้างยากมากเลยนะก็เลยตัดสินใจนะครับออกมาอยู่นะครับในส่วนของแบรนด์หลักนะครับเพื่อที่จะมาทำในส่วนของการตลาดโซเชียลนะครับเพราะว่าโควิดนี่คือทั้งโชว์รูมนี่จะไม่มีนะครับลูกค้าขึ้น walk ขึ้นมาเลยนะครับขายลำบากขายยากนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ขายนะครับใครที่ประกอบอาชีพนะครับช่วงโควิดรู้ดีนะครับเงียบมากนะครับทำยังไงก็ได้นะครับให้สินค้าของคุณนะครับออกสู่ตลาดได้นะครับก็เลยตัดสินใจออกมานะครับเพื่อที่จะมาทำในส่วนของรถยนต์แบรนด์หลักนะอีซูซุเพื่อที่จะนะครับทำการตลาดแบบออนไลน์นะฮะเพื่อที่จะได้มีรายได้เพิ่มเติมเพราะว่าอยู่ที่เดิมนะครับเงียบมากนะครับเงียบมากยอมรับว่าเงียบแล้วรายได้น้อยลงนะครับนะแต่ได้ตัดสินใจออกมาเพื่อที่จะมาหารายได้เพิ่มเติม หลังจากที่เข้ามาสู่วงการอีซูซุนะครับก็มีเพื่อนคนหนึ่งแนะนำนะเพื่อนคนนี้บอกได้เลยนะครับรักมาตั้งนานแล้วนะรักกันมากเลยนะก็คือเขาเห็นแล้วว่าทางในส่วนที่ผมอยู่นั้นค่อนข้างเงียบนะครับก็อยากจะให้มาช่วยกันในส่วนของการขายรถยนต์อีซูซุเพื่อให้รถยนต์อีซูซุของจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยมียอดขายเพิ่มเติมขึ้นมีลูกค้ามุ่งหวังเพิ่มเติมขึ้นก็เลยตัดสินใจมาสมัครที่อีซูซุนะครับเพื่อที่จะมาทำในส่วนของการตลาดและการขายแบบออนไลน์เต็มตัว เข้ามาช่วงแรกๆนะครับ 1-2 เดือนแรกบอกได้เลยนะครับไม่ใช่งานที่นะครับราบรื่นเลยนะบอกได้เลยนะครับตำแหน่งผู้จัดการขายนะครับไม่ได้สอนให้เราเก่งทุกอย่างนะในส่วนของงานขายหรือว่าพนักงานขายที่เราต้องทำบอกได้เลยนะครับต่างกันลิบลับเลยนะครับเคยนั่งแต่บริหารเคยนั่งแต่การจัดการเพื่อที่จะให้ลูกน้องนะครับหาแนวทางในการขายตอนนี้เราต้องมาขายเองนะครับเราต้องมาขายเองเราต้องฝึกฝนตัวเราเอง 1-2 เดือนแรกค่อนข้างที่จะลำบากมากนะครับแต่ก็กัดฟันสู้นะครับกัดฟันสู้นะครับจนระยะเวลาประมาณสักเข้าสู่เดือนที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 นะครับเริ่มมีลูกค้านะครับปล่อยรถ ติดตามแนะนำและก็ทำการตลาดแบบออนไลน์แบบเต็มตัวไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเอง เมื่อมียอดขายเพิ่มเติมนะครับหลังจากที่ 4-5 เดือนขึ้นแล้วนะเราก็ไม่หยุดพัฒนานะไม่หยุดพัฒนาที่จากการทำการขายออนไลน์ก็คือเรื่องการทำเพจการทำ Facebook การทำ TikTok เพิ่มเข้ามาแล้วก็การทำ YouTube นะครับการหาลูกค้าทุกช่องทางนะครับเกี่ยวกับการขายออนไลน์นะ Facebook นี่สำคัญเลยนะครับจะพัฒนาในส่วนของการโพสต์ต่างๆนะโพสต์ต่างๆแล้วก็หากลุ่มลูกค้ามุ่งหวังจาก Facebook นี่แหละครับกลุ่มธุรกิจต่างๆบอกได้เลยนะว่ากลุ่มธุรกิจต่างๆเนี่ยเป็นการหาลูกค้ามุ่งหวังแบบให้เขาทำงานเองโดยที่เราไม่ต้องไปเสียเงินมากมายในการอัดเพจ ลูกค้านะครับที่เข้ามาแต่ละรายนะครับในส่วนมากนะครับก็จะเป็นลูกค้าในเกรดที่ว่าของรถยนต์อีซูซุลูกค้าเกรด ค่อนข้างที่จะดีนะครับแต่บางรายนะครับอยากได้รถยนต์อีซูซุนะครับแต่เรื่องอาชีพเรื่องรายได้เรื่อง การทำสัญญาต่างๆเนี่ยบางคนค่อนข้างยากนะครับแต่เราก็ต้องช่วยลูกค้านะครับเพื่อที่จะให้ลูกค้านั้นนะครับได้รับรถสมใจหวังนะครับแล้วเราจะเป็น number one แล้วตอนนี้นะครับผมก็เข้าสู่ปีที่ 4 แล้วนะครับอย่างเป็นทางการนะพฤษภานี้ก็ปีที่ 4 แล้วกับรถยนต์อีซูซุค่ายดังของประเทศนะบอกได้เลยนะครับตอนนี้นะครับผมก็เริ่มมีลูกค้านะครับติดตามลูกค้าแนะนำลูกค้าบอกต่อนะครับแล้วก็ในส่วนของเรื่องโซเชียลต่างๆนะทุกคนเข้าไปดูในเพจใน Facebook ของผมได้เลยนะการพัฒนานะครับจะไม่มีการหยุดยั้งนะไม่ว่าลูกค้าจะมาแบบไหนลูกค้าติดอะไรนะครับผมสามารถที่จะให้คำแนะนำกับลูกค้าได้เกือบทุกเคสและทำผลให้กับลูกค้านะครับผ่านรับรถได้เกือบทุกเคสเหมือนกันนะครับ หลายคนนะครับอยากรู้สไตล์การแต่งตัวนะครับของผมนะครับว่าทำไมแต่งตัวแบบว่าฉูดฉาดวัยรุ่นเกินอายุตอนนี้นะครับอายุผมนะครับเข้าเลข 4 แล้วนะครับ42 ปีแล้วนะครับดูการแต่งตัวนะดูการแต่งตัวนะ เอาใจสายซิ่งเอาใจวัยรุ่นนะครับตอนนี้นะครับเพราะว่าถ้าอยู่แบบเดิมๆนะลูกค้ากลุ่มมุ่งหวังที่เข้ามานะครับเป็นลูกค้าส่วนใหญ่ของอีซูซุก็วัยรุ่นค่อนข้างเยอะนะเราต้องตอบโจทย์กับลูกค้าทุกกลุ่มให้ได้ บางคนนะครับเข้ามาคอมเมนต์นะครับว่านะครับในส่วนของการขายรถยนต์อีซูซุต้องทำคอนเทนต์ขนาดนี้เลยเหรอนะครับในส่วนของสไตล์การขายรถของแต่ละคนนะครับไม่เหมือนกันนะไม่เหมือนกันนะครับการขายรถของแต่ละคนนะครับไม่เหมือนกันในส่วนของผมเนี่ยการขายรถสไตล์การขายรถนะครับจะเอาใจลูกค้าและกลุ่มลูกค้าที่มุ่งหวังนะครับให้มากที่สุดนะให้มากที่สุดไม่ว่าจะทำด้วยวิธีใดนะครับทำให้มากทำให้ดีและพัฒนาตัวเองให้สูงสุดนะครับเพื่อที่จะได้นะครับใจของลูกค้าที่เข้ามาดูในส่วนของการทำคอนเทนต์การขายรถต่างๆแล้วบอกได้เลยนะครับคุณต้องซื้อใจลูกค้าและคุณต้องซื่อสัตย์กับลูกค้าแล้วลูกค้านะครับจะซื่อสัตย์กับคุณเหมือนคุณเป็นคนในครอบครัว ถ้าคุณนะครับประกอบอาชีพในส่วนของงานด้านบริการนะครับเพื่อที่อยากจะการ ทำให้บริการของคุณนั้นดีขึ้นนะครับคุณต้องมองในส่วนการก้าวไปข้างหน้าคุณอย่ามองถอยหลังว่าข้างหน้าเนี่ยเขาพัฒนาไปถึงไหนแล้วแล้วคุณก็ปรับปรุงในส่วนของตัวคุณเองว่าคุณสามารถที่จะไปในส่วนของ การตลาดหรือช่องทาง ที่คุณสามารถเข้าถึงได้โดยที่เป็นตัวคุณเอง คุณอย่าไปฝืนถ้าคุณทำไม่ได้คุณต้องชอบและคุณต้องใส่ใจกับมันและพัฒนามันให้มากที่สุดแล้วคุณจะมีความสุขในการทำงาน ท่านใดนะครับสนใจรถยนต์อีซูซุนะครับบอกได้เลยนะครับมาหาผมไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเรื่องการบริการเรื่องเอาใจใส่นะครับในการวิเคราะห์เคสต่างๆนะครับบอกได้เลยนะครับผมก็พร้อมที่จะวิเคราะห์เคสและช่วยดันเคสลูกค้าทุกคนให้กับลูกค้าเพื่อที่จะได้รับรถไปใช้และสมหวังอย่างใจหมายของลูกค้าทุกคน ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับนะครับใครที่สนใจออกรถยนต์ป้ายแดงนะครับบอกได้เลยแคมเปญดีๆแบบนี้นะครับมีที่นี่ที่เดียวนะครับที่อีซูซุเสนียนต์นครสวรรค์สาขาตาคีนะครับบริการทุกที่ออนไลน์นะครับออนไลน์นะครับไปหาถึงที่เซ็นสัญญาถึงหน้าบ้านไม่ว่าคุณอยู่จังหวัดไหนนะครับเอกสารติดขัดอะไรแจ้งผมมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำในส่วนของเรื่องการทำสัญญาเรื่องเอกสารต่างๆให้กับคุณ สุดท้ายนี้นะครับใครที่นะครับกำลังนะครับอยากจะก้าวมาสู่ในส่วนของอาชีพการขายรถยนต์ให้คุณนะครับมองดูตัวคุณเองว่าคุณมีใจรักที่จะบริการคุณมีใจรักที่จะนะครับติดต่อประสานงานหรือว่าคุณอยากจะนะครับได้จากทางนี้แบบไหนอยากได้มากอยากได้น้อยคุณต้องเอาใจใส่ลูกค้าคุณต้องหาลูกค้ามุ่งหวังเพิ่มเติมคุณต้องพัฒนาตัวคุณเองและคุณจะอยู่ในวงการนี้นะบอกได้เลยนะครับอยู่ในวงการนี้ไม่ยากและไม่ง่ายขึ้นอยู่กับว่าใจของคุณพร้อมที่จะสู้กับมันหรือเปล่าฝากไว้ด้วยนะครับสุพจน์คนน่ารักอีซูซุเสนียนต์นครสวรรค์ตาคีที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์กล้าการันตีส่วนลดและของแถมจัดเต็มครับ
Give it to me like. I love you.